สบายดีตาเจ๋อไชนีสออนไลน์บายทูมินไชนีสเมื่อนะี้เนาะเขาจะมาสอนการพันเสียงวรรณยุกตนะ์เนาะก็คือพินอินเปลี่ยนเดี่ยวหรือว่าเสียงเดี่ยวเปลี่ยนเดี่ยวเนาะโอเคนะเนาะเทามาเบิ่งกันเลยเนาะการพันเสียงวรรณยุกต์ในหลักการทีหนึ่งเนาะก็คือเสียงสามบวกให้กับเสียงสามจะกลายเป็นเสียงสนะองบวกให้กับเสียงสามเนาะอ่าเทามาเบิ่งกันเลยเนาะกรณีตัวนี้เป็นเสียงสามทั้งมหมดเนาะที่แอดมินยกตัวอย่างมาเนาะนะ หนีขาวกลายเป็นหนีขาวแปลว่าสบายดีเนาะต่อมาแม่นเฮิ่นขาวกลายเป็นเฮิ่นขาวแปลว่าดีหลายเนาะต่อมาแม่นยี่ฝากลายเป็นหยี่ฝาเนาะก็คืออ่ากรามาหรือว่าลักวิญญาณเนาะต่อมาแม่นจ้าวเตียนกลายเป็น เจ้าเตี้ยนเนาะก็คืออ่าไว้่เฝ้าน่ประมาณนี้เฝนะ้าเนาะประมาณนี้ก็ได้เนาะโอเคเนาะต่อมาเป็นสีเจ้ากลายเป็นสีเจ้าเนาะก็คืออาบน้ำเนาะต่อมาเป็นสีเหลียนกลายเป็นสีเหลียนเนาะก็คือลากหนาเนาะต่อมาเขอออีกลายเป็นเขอออี ก็คือโอเคตกลงเนาะต่อมาเป็นขาวเตียนกลายเป็นขาวเตียนก็คือดีขึ้นแล้วหรืออ่าใครในแล้วเนาะโอเคามาเบ่งลักกันที่2เนาะก็คือทั้งมืดเป็นเสียง3 3ตัวนเนาะเสียง3บวกเสียง3บวกให้กับเสียง3เนาะจะกลายเป็นเสียง2บวกให้เสียง2บวกให้กับเสียง3เนาะ ตัวนี้มันตัวที่เป็นเสียง3ทั้งหมดเนาะที่แอดมินยกตัวอย่างมาแต่ว่าในที่นี้มันจะกลายเป็นเสียง2บวกให้กับเสียง2บวกให้กับเสียง3เนาะกรณีที่ว่ามันเป็นสามพยายงเนาะหรือว่าเป็นคําเดียวกันเนาะอ่าตัวนี้เป็นสามพยายงเนาะเอาเบิ่งกันเลยเขาเสียงหนีกลายเป็นเขาเสียงหนีเนาะก็คือคิดฮอดเจ้าหลายเนาะต่อมามันหวะ เสียงหนีกลายเป็นวเ่า想你เนอนะก็คือขอให้พระเจ้าเนอะต่อมาเป็นสีจ้าว,วน้ำกลายเป็นสีจ้าว,วนะ้ำเนอะก็คืออ่าน้ำสำหรับอาบน้ำเนอะต่อมาสีเหลีนยนน้ำกลายเป็นสีเหลียนสวย นะก็คือนำสําหรับรางนะเนาะอ่าต่อมามันจะเป็นคําเดียวกันเนาะตัวนี้เนาะมันประกอบไปด้วยกวานหลีเจ๋กลายเป็นผู้บริาหารผู้บริหารผู้บริหารมันผู้ทาไปสอบผู้ควบคุมหรือผู้จัดการเกี่ยวกับเบียดในเบียดนี้เนาะโอเคเนาะต่อมามันหวอ่อศีเหลียนตัวนี้มันเป็นสามพยางค์เนาะก็คือ กลายเป็นวอสีเหลียนเนาะก็คือข่อยอ่าล่างหน้าเนาะโอเคนะต่อมาเป็นวอสีเจา้ากลายเป็นวอสีเจา้าเนาะก็คือข่อยอาบน้ำเนาะอ่าตัวต่อมาตัวที่มันเป็นคำเดียวกันนะประ,ประกอบไปด้วยจานหลานกวานเนาะกลายเป็นจานหลานกวานเนาะ จานนั้นก่อนมันอหอมวางสาแสดงสินค้านะตัวนี้เนาะโอเคตัวนี้เําาเบื่องลกักกณะที่3เนาะก็เป็นเสียง3มคือการบวกกับเสียง3 3ตัวเนาะเสียงสามบวกให้กับเสียง3บวกให้กับเสียง3เนาะมันจะกลายเป็นเสียงสบวกให้เสียง2บวกให้เสนะียง3เนาะตัวนี้มันกรณีที่มันแยกเป็นคำได้เนาะกรณีแยกเป็นคำได้เนาะไหนเนาะกรณีที่ว่าตัวนี้ตัวอย่างเซนตตัวนี้เนาะ และมันเป็นคำเดียวกันทางหลังนี่เนาะเป็นคำเดียวกันและทางหน้าเป็นอีกคำหนึงซะเนาะแต่มันเป็นเสียงสามเม็ดเนาะเทามาเบิ่งกันเลยเนาะตัวนี้หมายตัวนี้มันประกอบไปด้วยเฉยกัวเนาะตัวนี้แยกกันเป็นคำเดียวมันจะกลายเป็นเฉยกัวเนาะเฉยกัวก็คือหมักไม้เนาะอ่าพอมารวมกับตัวนี้มันหมายเฉยกัวเนาะก็คือซื้อหมักไม้เนาะอ่าตัวต่อมาขาวเจ๋งหลี นะกลายเป็นเขาวจึงหลี่เขาวจึงหลี่เนอะโอเคเนาะต่อมาเป็นหมายหมายถสารเนาะหสถุง伞สารตัวนี้มันจะกลายเป็นหสารเนาะอ่าแปลว่าคันหอมเนาะหมายารก็คือซื้อคันหอมเนาะอ่าต่อมาสีสยกวัวเนาะตัวนี้มันจะเป็นคําเดียวกันสน,นันเราจะอ่านว่า สุยกว่าเนาะก็คือสีสุยกว่าก็คืออ่าล่างมากไม่เนาะอ่าต่อมาแม่นขาเหลาปานกลายเป็นขาเหลาปาน,นเนาะเพราะวอเหลาปานเป็นคําเดียวกันเนาะเหลาปานแม่นบอสเนาะหรือว่าหัวหน้าฮะเขาเหลาปานก็คือหวัวหน,น้าที่ดีฮนเนาะอ่าต่อมาแม่นหมายเหลาสูตัวนี้เนาะกลายเป็นเหลาสู ลาว so. ูเนาะลาวูแปลว่าอ่าหนูเนาะหมายลาชูก็คือซื่อหนูเนาะเพราะว่าหมายเอนว่าสื่อเนาะหมายลาวูมันสื่อหนูเนาะตัวนี้นะอ่าต่อมาเป็นวอตาสาวเนาะกลายเป็นตาสาวตัวนี้เนาะเพราะว่ามันแปลว่าปัดกวาดเนาะทำความสะอาดเนาะวอตาสาวคือคอยปัดกวาดเนาะโอเคอ่าต่อมาเป็นเขินกูเตียนเนาะ อ่าตัวนี้เอิ้นว่ากูเตียนอ่านะนว่ากนะูเตียนเนาะกูเตียนแปลว่าคลาสสิกเนาะอ่เสริงภาษาลาวเขากับโบฮูนะสิว่าเนาะบบฮูภาษาสเปลเนาะให้มันหมวนเนาะ,ะมีแต่ว่าเขาเข้าใจว่าคลาสสิกเนาะเหินกูเตียนก็คืออ่าคลาสสิกหลายเรือว่าโคตรคลาสสิกฮนเนาะโอเคเนาะตัวนี้เป็นหลักการที่สามเนาะอ่าต่อมาจะเป็นหลักการที่สี่มันจะเป็นเกี่ยวกับคำแล้วเนาะตัวนี้เนะาะหลักการที่สี่ก็คืออ e ีที่เป็นเสียงหนึ่งนี่ ที่มันไม่เกี่ยวกับตัวเลขหรือว่าลงท้ายเนาะมันจะบเปลี่ยนเสียงเนาะมันจะยังกลายเป็นเสียงหนึ่งคือเก่าตัวอย่างเซนอีแปลว่าหนึ่งั้นเนาะชิงชีอีแปลว่าวันจันเนาะตีอีแปลว่าที่หนึ่งนั้นตัวนี้มันจะบเปลี่ยนเสียงเนาะมันจะเป็นเสียงหนึ่งคือเก่าเนาะโอเคเนาะแต่ว่านี่ทีนี้กรณีที่เสียงอ e. ีนี่เนาะตัวที่หนึ่งเสียงที่หนึ่งนี้บวกให้กับเสียงหนึ่งสองสามเนาะ มันจะกลายเป็นเสียงสีทันทีเนาะก็คือกลายเป็นอีเนาะไปกลายเป็นเสียงสีเนาะอ่าเฮามาเบิ่งตัวอย่างกันเลยเนาะอีเปาเนาะกลายเป็นอีเปาเนาะกลายเป็นเสียงสีเลยตัวนี้เนาะอ่าอีเปาแม่น1ง,งหงรือ1กสอเนาะอ่าต่อมาแม่นอีปานกลายเป็นอีปานเนาะอีปานเนาะอีปานนี่แม่นอันนั้นเนาะเอ่อทั่วไปเนาะโอเคเนาะต่อมาแม่นอีผ่าน อีผานกลายเป็นอีผานเนาะผานนี่แมืนพาถ่าุเนาะอีผานแมืนหนึ่งผาถ่านเลยวันหนึ่งฐานห้านะอ่าต่อมาแมืนอีผิงอีผิงกลายเป็นอีผิงอีผิงเนาะอ่าอีผิงนี่แมืนผิงนี่แมืนกระตุกเนาะอ่าก็คือหนึ่งกระตุกห้านะหนึ่งตุกเนาะประมาณนั้นเนาะอ่ากรณีเสียงหนึ่งตัวนี้อีตัวนี้เนาะไปกับเสียงสามแบบนี้เนาะมันก็จะกลายเป็น จากอีปายกลายเป็นอ e นะีปายเนาะอีปายอีปายเหมือนหนึ่งร้อยเนาะปายนี่มันหลักร้อยเนาะอ่ีเหมือนหนึ่งเนาะก็คืออีปายก็คือหลักร้อยคือหนึ่งร้อยเนาะต่อมาเหมือนอีหวานอีหวานเนาะกลายเป็นอีหวานอีหวานหวานนี่แปลว่าถ้วยเนาะอ่าก็คือหนึ่งถวยเนาะโอเคเนาะอ่า uh, ต่อมา,ม e one, e one, นะาเ e one, e one. One way, นะ uh, ทนะ okay, นะ uh, มา,ามาเบิ่งอีกตัวนึงเนาะกรณีที่อีเสียงหนึ่งนีนะ มันจะไปกับกรณีที่มันไปกับเสียงสีเนาะมันจะกลายเป็นเสียงสองทันทีจากยเป็นีเนาะเป็นเสียงสองเนาะตัวอย่างเกีเก็กลายเป็นเก์เนาะก็คือหนึ่งอันเนาะโอเคเนาะต่อมาเป็นาง n ี i a n งเนาะจะกลายเป็นางอีย a างเนาะอ่าต่อมาเป็นอีวันกลายเป็น一นเนาะัน อีวาแม่นหนึ่งมื่นเนาะส่วนอีย <Gym. S 2> 1, ่างนี่ม่นคือกันเนาะประมาณนี้เนาะต่อมาทามาเบิ่งอีกตัวหนึ่งเนาะที่สําคัญเลยตัวนี้ปู้เนาะปู้นี่มันเป็นเสียงสีอยู่แล้วเนาะแต่กรณีที่ปู้นี่มันไปที่เป็นเสียงสีมันไปกับเสียงหนึ่งสองสามเนาะมันจะกลายเป็นเสียงสีคือเก่าเนาะมันจะบมีการเปลี่ยนแปลงนั่จะคงสภาพเสียงสีคือเก่าเนาะจากปู้กลายเป็นปู้คือเก่าเนาะโอเคนะต่อมาทามาเบิ่งเลยตัวอย่าง ปู้เคปู้เคกลายเป็นปู้เคคือเก่าเนาะอ่าคันริ่มย้นไปกับเสียงหนึ่งเนาะอ่าตัวนี้ก็ไปกับเสียงหนึ่งคือกันเนาะปู้ชื่ปู้ชื่เนาะกลายเป็นปู้ชื่คือเก่าเนาะโอเคเนาะปู้ชื่นี่มันแปลว่าบอกกินเนาะอ่าปู้เคเนี่แปลว่าบอดื่มเนาะอ่าต่อมาเขาจะมาเบิ่งไปกับเสียงสองเนาะปู้หลายปู้หลายจะกลายเป็นปู้หลายคือเก่าเนาะปู้หลายเนาะปู้หลายแปลว่าบอมาเนาะอ่าต่อมาพามเบิ้ง ผู้นานกลายเป็นผู้นานคือเก่าเนาะผู้นานแปลว่าบ่ยากเนาะอ่ากรณีที่มันไปกับเชือกสามแบบนี้เนาะผู้ขาวผู้ขาวจะกลายเป็นผู้ขาวคือเก่าเนาะผู้ขาวนี่แปลว่าบอดีเนาะอ่าไปกับเชือกสามคือเก่าผู้หลาวผู้หลาวกลายเป็นผู้หลาวคือเก่าเนาะผู้หลาวเนาะอผู้เหลาวนี่แปลว่าอ่า บกแก่เ okay, นาะหรือว่าบกเถ่าหันเนาะโอเคนะอ่าต่อมาตัวที่สําคัญเลยตัวนี้เนาะกรณีที่ว่าปู่เสียงสีนี่มันไปกับเสียงสีมันจะกลายเป็นเสียงสองเนาะจากปู่กลายเป็นปูตัวอย่างเส้นปู่ข้านจะกลายเป็นปูข้านเนาะปู่ข้านแปลว่าบ่เบ,บิงเนาะอ่าจากปู่เย้าปู่เย้ากลายเป็นปูเย้าเนาะปูเย้าเนาะก็คือ ปู่ย่าแปลว่าบ่ต้องการเนาะหรือว่าบ,บ่จําเป็นหั่นเนาะอ่าต่อมาแม่นปู่ผ้าปู่ผ้ากลายเป็นปูผนะะป่ผ้าเนาะอ่าปู่ผ้าแปลว่าบ่ญญาเนาะโอเคเนาะก็จะประมาณนี้เนาะสําหรับสําหรับคําว่าปู่น,นี่เนาะอ่าสําหรับการพันเสียงก็สิประมาณเท่านี้เนาะสําหรับใครที่ใช้ TikTok อ,อยู่สามารถเข้าไปกด follow กดติดตามได้อยู่ในทูมินจีนอินชตามนี้เลยเนาะ สุดท้ายนี้จะได้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ฟแฟน,นเดอร์